Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
ข่าวแรกนะล่าสุดนะครับระเบิดลูกใหญ่จริงๆนะกำลังจะมาแล้วนะหรือว่า The Real Boom นะครับ ทางด้าน SEC นะครับเปิดการอนุมัติให้DTCC นะครับแปลงหุ้นและธนบัตรรวมถึง ธนบัตรรัฐบาลนะครับให้เป็นโทเค็นและก็ชำระเงิน มูลค่ากว่า2 quadrillion นะครับดอลลาร์นะครับต่อปีจะย้ายไปยังระบบบล็อกเชนธนาคารต่างๆจำเป็นต้องมีระบบชำระเงินบล็อกเชน แล้วนะ โอ้โหก็ตอนนี้นะครับมีการประกาศนะตั้งแต่วันที่11นะครับก็คือ 3-4 วันที่ผ่านมาแล้วแหละแล้วข่าวมันเพิ่งมานะครับ แล้วก็ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย เพื่อนๆลองนึกดูว่า เราจะซื้อหุ้นเราก็ซื้อผ่านโทเค็นได้ละ อย่างเช่นว่าตอนนี้เราจะซื้อหุ้นของ ที่ใช้อยู่นะตอนนี้อะไร ซื้อหุ้นของอันนี้ก็ได้อะ เนี่ยแป้งทาน่าเนี่ยยี่ห้ออะไรก็ช่างเนี่ย เราก็สามารถไม่ต้องไป หาโบรกที่ธนาคารเปิดพอร์ต 20,000 30,000 ซื้อทีขั้นต่ำหลักหมื่นหลักแสนเนี่ย ไม่ต้องแล้วครับเราซื้อโทเค็นนั่นแหละผ่านบล็อกเชนได้เลย <laughs> ง่ายนะแล้วคราวนี้ ตลาดหุ้นเขาจะไม่มี คำพูดนี้ออกมาแล้วนะในอนาคต คนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า คนจนเล่นหวยนะคนรวยถือคริปโตเนี่ย <laughs> นะ นั่นแหละก็คือทุกอย่างจะถูกแปลงเป็น โทเค็นหมดแล้วนะจะถูกแปลงเป็นเหรียญคริปโตหมดนะครับ แล้วก็ชำระเงินนะครับทุกธนาคารจะถูกบังคับใช้ให้ต้องชำระผ่าน บล็อกเชนหมดและตอนนี้ อะไรครับอะไรที่มันอยู่เป็นเจ้าแรกๆเบอร์ต้นๆในเกี่ยวของการ PayFi นะ PayFi ก็หนีไม่พ้นครับ <laughs> อันนี้เข้าเหรียญตัวเองแล้วนะเนี่ย XRP ครับหนีไม่พ้นอยู่แล้วนะครับและคราวนี้ Market Cap มันจะพุ่งทะลุไปเท่าไหร่ ถ้าสถาบันทุกสถาบันนะครับที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายหุ้นเนี่ย มันต้องแปลงสินทรัพย์ตัวเองเป็นโทเค็นแล้วก็ transfer กันแบบ เงินดอลลาร์เงินอะไรสามี ตรงนี้อะไรนะครับ มันจะกว้างมากขึ้นแล้วมันจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นว่าคนไทยเนี่ยเราจะซื้อหุ้นของต่างประเทศเนี่ย เราต้องเข้าไปโบรกแปลงสินทรัพย์จากไทยเป็นดอลลาร์แล้วก็ค่อยไปเทรดใช่ไหม แต่ตอนนี้ไม่เกี่ยวแล้วครับมันกลายเป็นว่าเราเทรดบาทต่อหุ้นนั้นได้เลยนะไม่ต้องไปผ่านโบรกผ่านเบิร์ก ไม่ต้องไปรอเวลาอะไรนู่นนี่นั่นรอเปิด อะไรเขาเรียกว่าอะไรถอนเงินผมจำได้ว่าผมเคยทำนะ เคยเข้าสู่ตลาดนี้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับจะซื้อหุ้นนะครับซื้อทันทีได้เลยนะมีเงินซื้อปุ๊บได้หุ้นเลยแต่เวลาจะถอนนะครับจะ take off ออกมาเนี่ยหรือว่าถอนเงินออกมาเนี่ย มันจะมีอยู่นะครับ เงื่อนไขของแต่ละตัวนะครับว่า วันทำการบวกลบ15ถึงบวกลบ12เนี่ยวันทำการบวกลบ12กว่าเงินจะเข้านะ หมายความว่าไง มันไม่คงไม่บวกมันคงไม่ลบหรอกนะมันบวกอย่างเดียวนะ ถ้าถอนวันนี้นะสมมติวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ไวสุดคือวันพรุ่งนี้ได้ ช้าสุดคือวันมะรืนได้ นี่แหละ <laughs> มันเป็นอย่างนี้แต่ถ้ามันเป็นระบบของบล็อกเชนเนี่ย ซื้อตอนนี้ก็ซื้อได้เลยเนี่ยอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยราคามันขึ้นปุ๊บเราจะขายก็ขายได้เลยเนี่ย มันไวกว่าและค่าธรรมเนียมมันก็ถูกนะและคราวนี้ธนาคารจะเจ๊งเอาสิครับ มันก็ไม่แน่ครับถ้าธนาคารปรับตัวได้ไวและให้บริการลูกค้าผ่านบล็อกเชนได้อะ คนที่ยุคดั้งเดิมเนี่ยคนที่เขาไม่เก่งเรื่องเทคโนโลยีอ่ะและเขาชื่นชอบในการลงทุนเนี่ย โอ้มันครับมันพะยะค่ะ <laughs> นะมันเลยครับเนี่ยมันจะง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับสำหรับใครที่แบบใครสายธนาคารนะอนาคตมันจะกลายเป็นว่า คุณไม่ต้องไปบอกว่าคุณ พี่ซื้อลงทุนหุ้นกับผมไหมนะผมเปิดบล็อกนะ <laughs> เปิดโบรกนะพี่ลงทุนพอร์ตสักตัวดีไหมไม่ต้องครับเขาไปถึงปุ๊บพี่นะครับตอนนี้เราสามารถซื้อถอนได้ real time เลยพี่จะลงทุนเท่าไหร่ก็ได้พี่มี100พี่ก็ลงทุน100ได้พี่มี50พี่ก็ลงทุน50ได้พี่จะทำเป็นหุ้น DCA ทำให้เป็นเกษียณก็มีนะพี่กองทุน ETF ยังมีนะพี่ซื้อตอนนี้ถอนอีกแป๊บหนึ่งพี่ก็ถอนได้ครับไม่จำเป็นว่าพี่จะต้องรออีก 2-3 วันเสียเวลาไม่ต้องยุ่งยากมากพี่ดูว่าผมกิ้งเดียวเดี๋ยวผมซื้อขายให้เลย จบ <laughs> ไม่งั้นก็โหลดแอปมาเนี่ยซื้ออย่างนี้ถอนอย่างนี้ขายอย่างนี้ <laughs> มันง่ายครับอนาคตมันจะง่ายขึ้นกว่าเดิมและอีกอย่างหนึ่งยิ่งเจนใหม่ๆอย่างเจนพวกเราเนี่ยไม่ต้องไปสอนอะไรครับอนาคตมันเยอะครับ <laughs> ไปนะอีกไกลนะครับและยิ่งเขาบังคับให้ธนาคารใช้เนี่ย และระบบ SWIFT นะแน่นอนครับต้องพึ่งระบบ SWIFT 2พึ่ง IMF 3 2ตัวเนี่ย พึ่งใครพึ่ง Ripple ครับและ Ripple ตัวนี้ธนาคารในส่วนของธนาคารผ่านหรือยังผ่านแล้วครับมีข่าว นะ เรามาดูกันนะครับต่อมาครับอยู่ดีๆมี ก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งก้อนเบ้อเร่อ ก้อนเบ้อเอกนะครับ ถูกโยกจาก Ripple ครับไปยังกระเป๋าบน Binance เพียงใบเดียวด้วยนะ จำนวน75ล้าน XRP ถ้าตีเป็นเงินนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ จะบอกว่า rug pull เหรอไม่น่าใช่มั้งถ้า rug pull เนี่ย <laughs> แต่ว่าเหรียญนี้ไม่เกี่ยว นะ เขาคงไม่ใช่นะครับอันนี้คือน่าจะโยกไปให้กับ Reserve ของ Binance หรือเปล่าเพราะว่า Binance เนี่ยตอนนี้ Reserve Token Reserve อะเหรียญที่สำรองให้กับลูกค้าเนี่ยไม่เพียงพอนะครับบอกไว้ก่อนทั้งที่ Binance เนี่ยก็เปิดให้ staking นะ ใครเข้าไปใช้บริการบ้างอ่ะสารภาพมาเดี๋ยวนี้ นะก็ได้ APR เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยไปมานะครับไอเหรียญที่ support ให้ลูกค้าที่เอามา staking เนี่ยไม่พอนะครับ เนี่ยไม่แน่นะครับอาจจะเอาไปเป็น reserve นะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใคร อาจจะมีกองทุน ETF สักกองทุนหนึ่งที่เขาใช้ Exchange เนี่ยเข้าซื้อโทเค็นไว้ให้กับลูกค้านะครับ ใครมันจะมีเงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้ลองคูณแค่ราคา2ดอลลาร์คูณเข้าไปคูณ2นี่100กว่าล้าน140 150ล้านเหรียญสหรัฐนะครับมูลค่าเนี่ยเยอะนะ ตีเป็นเงินไทยก็ 3,000 กว่าล้านนะครับ ถ้าโยกเพียงครั้งเดียวเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับแสดงว่าอะไรอันนี้น่าจะเป็นกองทุนหรือว่าสถาบันแน่ๆที่ใช้ เขาเรียกว่าอะไร exchange ในการเข้าถึงเหรียญนะครับแบบรวดเร็ว นะ หรือว่าดีลกันโดยตรงเนี่ยกับ Ripple เนี่ยเข้าไปซื้อเนี่ย ไม่แน่นะครับไม่แน่นะเราไม่ทราบนะครับว่ามันเป็นเงินของใครแต่รู้ว่าตอนนี้ยักษ์ใหญ่กำลังเคลื่อนไหวในภายใต้ แรงกดดันของรายย่อยมหาศาลทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นก็เนี่ยอะไรเงี้ย ก็ตลาดมันแดงอะ <laughs> ตลาดมันแดงเนี่ยมันอยู่ใน Extreme Fear แต่ยักษ์ใหญ่มีการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยก้อนมะเอกขนาดเนี้ย เกิดขึ้นเนี่ยมันหมายความว่าไงอ่ะมันหมายความว่า ยักษ์ใหญ่เขารู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นโอกาสของเขานะ โอกาสของเขา และรายย่อยอย่างเราก็ได้แต่ panic ถอนออกก่อนดีไหม <laughs> เอายังไงดีนะรายใหญ่กวาดเก็บกวาดเก็บนะครับนี่แหละ เนาะต่อมาครับ อีกหนึ่งข่าวนะครับในส่วนของ XRP Update นะก็คือ XRP นะครับการลงทุนใน ETF นะครับยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้นะครับสินทรัพย์ภายใต้ของการบริหารนะครับหรือว่า AUM นะ มูลค่ากว่า 1.34 พันล้านเหรียญสหรัฐนะถูกกระจายอยู่ใน ETF ทั้งหมด 7 กองทุนนะครับโดยมีเงินประมาณ670 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับที่ถูกล็อกไว้ในตู้เซฟ ตู้เซฟในที่นี้ก็คือ ใน ETF เนี่ยแหละในกองทุน ETF เนี่ยเนาะ และถูกตรวจสอบแล้วคิดเป็นปริมาณทั้งหมดนะครับ 0.67% ของอุปทาน ทั้งหมดนะครับที่ถือครองโดยบริษัทที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแล อันนี้คือจะบ่งบอกหมายถึงอะไร อันนี้หมายถึงว่าถ้า ตอนนี้ มันแค่1 billion อยู่เนาะ 1.34 billion ท่ามกลางกองทุน ETF นะครับและมันเปิดตัวเพียงแค่เดือนนิดๆนะครับ เดือนนิดๆเนี่ยมันทะลุไปพันกว่าล้านแล้วนะดอลลาร์สหรัฐนะครับ อันนี้มันมีแค่7กองทุนนะครับมันที่จริงแล้วที่เราคำนวณก่อนหน้านี้ว่าจะเปิดตัวเนี่ย20กว่ากองทุนนะครับ แล้วตอนนี้ทยอยมาเรื่อยๆเนาะ แล้วเหรียญเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ครึ่งๆนะครับ ถูกล็อกไว้ในแล้วนะครับ ล็อกในที่นี้ก็คืออย่างน้อยก็เป็นปีครับกว่าจะถอนได้นะ เขาล็อกเพื่ออะไร ล็อกเพื่อเอา reward ครับ ถ้าเขาล็อกมากขึ้นนะครับ ล็อกมากขึ้น กลายเป็นว่าอะไร เหรียญที่หมุนเวียนในระบบเนี่ย ใน Circle Supply จะลดลงไปเรื่อยๆครับ อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้มูลค่ามันไปเร็วมากขึ้นนะ หนึ่ง <laughs> เรามาทวนกันใหม่นะ องค์ประกอบหรือว่าส่วนประกอบที่มันครบและเหลือเวลาแค่มันบลูมนะ ก็คือ 1 กองทุน ETF เปิด ETF staking เนี่ย มันคือ ETF staking เนี่ย มันก็คือเอาไปล็อกเหรียญไปล็อกไว้เนี่ย ETF staking นะ ไล่ไปเป็นโซนๆนะ ETF staking ปุ๊บ กองทุน ETF จำนวนมหาศาล สองเมื่อกี้หนึ่งนะ เกี่ยวกับ staking นะ เกี่ยวกับ ETF นะ สองคือระบบ SWIFT ใช้งานถูกบังคับใช้ทั่วธนาคารทั่วโลก สถาบันทางการเงิน ธนาคารทุกธนาคารจะต้องมีการเปิดตัวในส่วนของเทคโนโลยีบล็อกเชนในการให้บริการลูกค้า คุณก็ต้องมีเหรียญหนึ่งในนั้น ก็คือเหรียญ XRP แหละ แล้วคุณจะถือครองเท่าไหร่ดูตัวอย่างจากญี่ปุ่นก็ได้ ทำไมเขาต้องถือครองเยอะขนาดนั้น เพราะเขาจะแก้ปัญหาในเรื่องของเงินในประเทศเขา ซึ่งถ้ามันได้ดีและประเทศญี่ปุ่นนำร่องและเกิดประโยชน์ ผมว่ายังไงประเทศอื่นๆก็เอานะ ประเทศอื่นๆก็เอา ยังไงก็มาแน่นะ ยังไงประเทศอื่นเอาตามแน่นะครับ อันนี้คือระบบ SWIFT นะ 2 IMF ครับ ลูกค้า IMF ทั่วโลกนะครับ ใครที่เป็นลูกค้า IMF ต้องชำระเงินผ่านบล็อกเชนนะ เพราะว่ามันเป็นกฎมาตรฐานของ ISO นี่ ISO 20022 ถูกบังคับใช้อย่างเป็นทางการ แล้วก็บังคับใช้ให้ธนาคารทั่วโลกต้องมีมาตรฐานนี้ด้วยนะ แล้วก็มาตรฐานดั้งเดิมคืออะไร โอนเงินแบบปกติแหละ แต่ที่ค่าธรรมเนียมสูงๆนะ ระบบ SWIFT เดิมๆเนี่ย เขาถูกปรับเปลี่ยนบังคับใช้ให้เป็นระบบ ISO หมดแล้ว ISO ในที่นี้ก็คือต้องใช้ผ่านบล็อกเชนครับ มันตรวจสอบง่าย 1 ตรวจสอบง่าย 2 รวดเร็ว 3 ค่าธรรมเนียมถูกนะ ก็หนีไม่พ้นแหละ Ripple <laughs> นะ และมีอะไรอีก แบงค์ครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ นี่ครับ บูม นะ มาแล้วของจริงนะครับ ธนาคารมาแล้วทุกอย่างองค์ประกอบในการทำลาบคั่ว <laughs> ไม่ใช่ลาบคั่ว ลาบดิบเนี่ย ซอยจุเนี่ย มันมาครบหมดแล้วครับ พริกเขียง <laughs> พริกจะไครค่ะนะ จิ้นลงจิ้นลาบมาหมดแล้วนะครับ เหลืออย่างเดียวครับ เหลือยำครับ เหลือเอามันคลุกเคล้าครับ ให้มันเข้าเครื่องเข้าเนื้อกันเฉยๆนะ และรอเวลาในการโซยเฉยๆนะครับ ก็ นั่นแหละ มันมาหมดแล้วครับ องค์ประกอบมันมาหมดแล้ว ธนาคารก็มาแล้วนะ โดยทางด้านของคุณเลวี่เนี่ย แกบอกว่าว้าวนะ Ripple ได้รับการอนุมัติแบบมีเงื่อนไขจาก OCC เพื่อเปิดตัว National Trust Bank นะครับ ใหญ่มากสำหรับ XRP ตอนนี้มาแล้วนะ มันมาแล้วนะครับ ทุกอย่างนะ กับกงกับแก้มมาหมดแล้วนะ เหลือแต่น้ำข่านะ ขาดน้ำข่านะครับ <laughs> โดยทางด้านของคุณสเตฟอีคริปโตแกก็ได้เอาเอกสารในส่วนนี้นะครับ มา อัปเดตนะครับ อัปเดตนะ ว่า Ripple ได้รับการอนุมัติจาก OCC เป็นธนาคารแห่งชาติ เข้าสู่ระบบธนาคารกลาง เดี๋ยวเรามาแปลความหมายของเขากันเนาะ ขออนุญาตดาวน์โหลดกันนะ แล้วก็เข้าไปทางด้านของพี่ก๊อกเลยครับ แล้วเราก็จับรูปโยนใส่ ช่วยแปลหน่อย แปล ให้หน่อย ง่ายๆ <laughs> ในเมื่อเรามี AI เราก็ต้องใช้ AI ให้เป็นประโยชน์ นี่คือการแปลจดหมายจากภาพของคุณส่งเป็นภาษาไทยนะครับ ก็จากสำนักงานควบคุมการเงินหรือว่ากลต.นะ ไม่ใช่กลต.ขออภัย สำนักงานควบคุมเงินตราแห่งชาตินะ ก็ได้ออกมาอัปเดตนะครับ เรียนนายเนี่ยสเปซอะไรเนี่ยสำนักงานควบคุมเงินตราแห่งชาติเนี่ย OCC ได้พิจารณาคำขอสมัครของคุณเพื่อจัดตั้งธนาคารเนี่ยTrust แห่งชาติใหม่นะครับ New Trust นั่นแหละ ซึ่งจะดำเนินการของบริษัท Trust นะ และดำเนินกิจกรรมเกี่ยวข้องนะ รวมถึงกิจกรรมในฐานะผู้ดูแลผลประโยชน์นะครับ ภายใต้ชื่อ Ripple National Trust Bank นะ New York New York Bank นะ แล้วก็ OCC ขอมอบการอนุมัติเบื้องต้นแบบมีเงื่อนไขนะครับสำหรับคำขอใบอนุญาตจัดตั้งของคุณหลังจากพิจารณาแผนของคุณเป็นไปตามข้อกำหนดด้านกฎหมายและนโยบาย บางประการหนึ่งนะหนึ่งในที่นี้ก็คือ OCC เนี่ย ยังอนุมัติคำขอ สละคำขอกำหนดถิ่นที่อยู่กำกับสำหรับการ กรรมการ5คนที่ง่ายก็คือเกี่ยวกับกรรมการเนาะ ก็คือขอคนที่อยู่ในพื้นที่นั่นแหละเป็นกรรมการนะครับการอนุมัติเบื้องต้นนะครับมีเงื่อนไขในการพิจารณานะในการประเมินรายละเอียดถี่ถ้วนนะต่อข้อมูลทั้งหมดนะครับที่มีให้ OCC รวมถึงข้อชี้แจง ในคำมั่นสัญญานะที่ทำโดยผู้สมัครและตัวแทนของธนาคาร OCC นะครับยังได้ตัดสินมอบ หมายมอบการอนุมัติเบื้องต้นโดยเข้าใจแผนว่า แผนที่เสนอมาของธนาคารนะครับและการสมัครถือครอง ในธนาคารกลางแห่งชาติหรือว่า Federal Reserve Bank นะครับตามมาตรา 12 นะครับOCC มอบอนุมัติเบื้องต้นนะครับแบบมีเงื่อนไขเท่านั้นนะ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่า เงื่อนไขของเขานี่คือเงื่อนไขอะไรนะธนาคารเพื่อเริ่มการดำเนิน ธุรกิจจะไม่ได้รับจนกว่าจะมีการปฏิบัติข้อตกลงก่อนเปิดการดำเนินการทั้งหมดนะเดี๋ยวผมมี2ฉบับนะจำไม่ได้ว่า เขามีเงื่อนไขในส่วนไหนบ้างนะ แต่ก็น่าจะเปิดอันนี้ก็คือมันเปิดปกติแล้วแหละนะ มันมี2ฉบับผมจำไม่ได้ว่าผมเอาฉบับไหนมานะ นะครับ มีอยู่2ฉบับ นี่อีกปะ ไม่ใช่อันนี้ชา น่าจะมีฉบับนี้ฉบับเดียวนะครับก็เนี่ยแหละก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับธนาคารเนาะแล้วก็ทางด้านของคุณแจ็คเดอะริปเปิลเนี่ย ก็เป็นทางการแล้วนะครับ Ripple กลายเป็นธนาคารนะ National Trust นะครับ Ripple นะSecond นะ Federal นะครับ Approve นะก็แน่นอนอยู่แล้วครับNational Trust เนาะก็ธนาคารผ่านเรียบร้อยคราวนี้คือไม่ต้องห่วงเลยครับ <laughs> เฟดSWIFT จะใช้ บล็อกเชนของ Ripple หรือเปล่าใช้ไม่ใช้แล้วแต่คุณนะเพราะผมเอาตัวธนาคารของผมเนี่ยไปดีลกับธนาคารไว้อย่างน้อยก็300ธนาคารทั่วโลกแหละ ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ย ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยที่ อีก เท่าไหร่หมื่นกว่าสาขาเนี่ยที่ว่าเขาไปดีลไว้ทั่วโลกเนี่ยที่เหลือเขาก็ตามกันเองนั่นแหละ นะแต่ที่แน่ๆเราลุ้นบ้านเราเนี่ยบ้านเรานี่น่าจะได้ใช้ไวๆเลยแหละ ไวๆเลยแหละ ไม่ใช่มาม่านะ <laughs> เร็วๆนี้นะเร็วๆนี้นะบอกไวๆก็กลายเป็นมาม่าเฉยนะ ก็เลยทำให้พอข่าวเรื่องธนาคารออกมานะก็เลยมีนักวิเคราะห์หลายๆเจ้านะออกมาวิเคราะห์เติมกาวให้นะครับ แบบจำลองนะครับ การถอดถอนเชิงเส้น <laughs> ก็วิเคราะห์ นะครับในช่วงนี้นะว่า โอกาสนะครับที่มันจะพุ่งไปถึง27ดอลเนี่ยค่อนข้างสูงนะ สังเกตจากอะไรนะครับก็ดูจากแนวโน้มตรงนี้ครับ แนวโน้มขาขึ้นในยอดที่มันสวิงขึ้นไปเนี่ย ทุกครั้งที่มันหลุดลงมาลึกๆเนี่ย แล้วมันจะดีดขึ้นแรงมากๆนะเหมือนรอบก่อนนะครับ ทุกครั้งที่มันลงลึกนะครับอาจจะทิ้งไส้ระยะตรงนี้ไปนานสักนิดหนึ่งเนี่ยในการไต่ขอบนะครับ ก่อนที่มันจะดีดขึ้นแรงนะครับโดยเขาตั้งเล้งไว้อยู่3เล้งนะครับว่า ราคามันจะไปที่ช่วงไหนนะครับมันจะดีดไปช่วงแรกก่อนนะแนว1 December นะครับก็ เขาวิเคราะห์ไปตั้งแต่ช่วงวันที่1ละ ตอนนี้เขาก็ออกมาให้ดูนะว่า โอกาสมันจะกลับขึ้นไปเนี่ยที่ 3.75 เนี่ย 3.4 ดอลลาร์เนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ step 2คือ 10 ดอลลาร์อาจจะยืนพักอยู่ที่ 10 ดอลลาร์นะครับทำให้คนแบบไขว้เขวว่าเฮ้ยนี่มันคือ new high แล้วนี่หว่าอาจจะจบแล้วเพื่อนนะ สุดท้ายแล้วอาจจะดีดขึ้นไปถึง27 ดอลลาร์เลยก็ได้นะครับ ถ้า27 ดอลลาร์มีสัก100 XRP ก็น่าจะเยอะอยู่นะ <laughs> อย่างน้อยก็มีอยู่2,700แล้วนะ2,700ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกาวแล้วกันกาวหยอดนะครับว่า ในเมื่อทุกอย่าง อุปกรณ์มันครบละทุกอย่างมันครบละเหลือแค่เวลาที่มันจะทำให้มันระเบิดนะครับโดยทางด้านของคุณสกิปเปอร์นะครับก็ได้ออกมาอัปเดตนะครับทางด้านของ Wells Fargo นะครับได้แถลงการต่อสาธารณะว่า XRP เนี่ยอาจจะแตะถึง100 ดอลลาร์ถึง500 ดอลลาร์ได้ในอีก7 เดือนข้างหน้าอ้าวยินดีต้อนรับด้วยครับปีหน้าเราได้จัด meeting แน่ <laughs> เราได้จัด meeting แน่นะครับเพราะถ้ามันถึง500 ดอลลาร์นี่คือได้จัดแน่ๆแล้วครับ นะก็ไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับนี่ไง Wells Fargo นะครับ ก็ได้ออกมา อัปเดตนะครับก็ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ปี2023นะครับนานมากเลย <laughs> ข่าวเก่านะครับข่าวเก่าข่าวเก่าเล่าใหม่นะครับ เนี่ย โอ้โหถ้ามันไปถึงจริงนะแกคือเป็น กูรูแห่งอนาคตนะครับเนี่ยอันนี้คือของเขานี่คือปี2025เลย พี่แกอัปเดตในปี2023เนี่ยอันนี้ข่าวเก่าเล่าใหม่นะ อันนี้คือเขายังไม่รู้เลยว่าในอนาคตเขาจะRipple จะกลายเป็นธนาคารนะครับ จะกลายเป็นแบงค์นะ อันนี้ก็เข้าใจดีนะว่ามันคือข่าวกาวนะครับ ข่าวกาวนะ 500 ดอลลาร์นี่เจอกันแน่ๆครับ ทำไมแต่ละคนแต่ละเจ้าถึงกล่าวว่า XRP จะไปถึงขนาดนู้น นี่แหละครับ องค์ประกอบมันมาครบหมดละเนี่ย แค่ retweet หรือว่า re-x เนี่ยก็เจอนะ ก็เจอ XRP ซะเยอะนะครับเนี่ยข้อมูลเชิงลึกนะครับ XRP นะครับก็ความเชื่อมั่นกำลังเปลี่ยนนะครับ เป็นขาขึ้นเนื่องจากเงินทุนไหลเข้า ETF นะครับ ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อันนี้แค่เปิดแค่ 7 เจ้าเองนะ เงินเข้ามาขนาดนี้นะครับ แล้วก็ total net asset เนี่ยก็พุ่งไปถึงขนาดนั้นนะครับ เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงตลาดที่ค่อนข้างมาแรง แล้วก็เรื่องของธนาคารเนี่ยก็มาครับ มีโทเค็นไหนบ้างเปิดธนาคารอะ <laughs> บริษัทของคริปโตไหนบ้างอะเปิดธนาคารอะแม้กระทั่ง Bitcoin ยังไม่มีธนาคาร Bitcoin เลยนะ Ethereum ก็ยังไม่มีธนาคาร Ethereum เลยเนาะอันนี้เราเห็นง่ายๆเลยครับ use case มันเกิดขึ้นขนาดนี้ละผมก็เลยเชื่อมั่นค่อนข้างเชื่อมั่นนะ อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมนะ ผมค่อนข้างเชื่อในเหรียญนี้นะ ว่าเอ้ยอะไรมันผลิตภัณฑ์มันยังไงมันก็ต้องเติบโตนะครับ คนก็ต้องการนะ ยังไงคนก็ต้องใช้นะครับแล้วก็มีกฎหมายออกมาบังคับขนาดนี้เนี่ย ไม่ให้มันไปก็ให้รู้ไปนะ แต่ก็เขาเรียกว่าอะไร อย่าเพิ่งไว้ใจนะครับ ทุกครั้งที่มีข่าวดีมักจะมีข่าวดาวอยู่เสมอ แต่เพื่อนๆหลายๆคนก็บอกว่าแอดย่อมาเหอะ ต่อให้ย่อมาเท่าไหร่ผมก็จะได้เก็บของมากเท่านั้น <laughs> ตอนนี้มันหลุดไปแล้วครับ หลุดโซนนี้ไปแล้วนะครับ ถ้ามันหลุดมาอย่างเงี้ย โอกาสเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ 63% นะ ในช่วงแบบหลุดเยอะๆเงี้ยนะ ขึ้นมาพีคๆเงี้ย แล้วหลุดมา 63% จากเท่าไหร่ 1.3 1.2 2 ดอลลาร์นะครับ ลงมาถึงประมาณ 0.3 0.4 เลยเหรอ โอ้ ถ้าถึงขนาดนั้นมีคนเก็บอีกเยอะครับ ไม่ต้องห่วง <laughs> มีคน short แน่ๆ ตอนนี้แค่ลงไปต่ำกว่า 2 ดอลลาร์นี่ก็ดีดกลับขึ้นมาอย่างไวแล้วครับ นะ ดีดกลับขึ้นมาอย่างไวแล้วมีคนรอเก็บของเยอะมากครับ แนวโซนต่ำจาก 2 ดอลลาร์เนี่ย เนี่ย ก่อนหน้านี้มันลงทีละเยอะครับ 50% 60% นะ 60% แต่ว่าพักหลังๆนี้ครับ ตั้งแต่ช่วงปี 2024 เป็นต้นมาเนี่ย มันลงน้อยครับ มันลง 27% ลง 6% เนี่ย รอบนี้จะลงกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าลงไปต่ำกว่า 1.5 ดอลลาร์เนี่ย <laughs> ลงไปต่ำกว่า 1 ดอลลาร์นี่คนเก็บยับแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ มันจะกลายเป็นแค่ไส้เทียนเฉยๆนะ ไม่ใช่แท่งเทียนนะ มันจะเป็นไส้สวิงเฉยๆนะครับ พอลงไปปุ๊บคนเก็บนี่พรึบนะครับ แน่นอน แค่นี้ก็มีเนี่ย แค่นี้ก็มียักษ์ใหญ่เข้าไปกวาดขนาดนี้แล้วขนาดมันย่อขนาดนี้นะ มีกวาดขนาดนี้แล้ว ถ้ามันลงลึกขนาดนั้นน่ะ มันจะ คนจะเอาเท่าไหร่อ่ะ <laughs> คนจะแย่งกันเท่าไหร่อ่ะ ตลาดมันจะบูมขนาดไหนอ่ะ เนี่ยแหละ ก็นี่เป็นอีกหนึ่งกาวแล้วกันเนาะที่มันมาเพิ่มให้แล้วกันนะครับ ว่าช่วงนี้ XRP ทำเป็นเล่นไปนะ ทำเป็นเล่นไปนะ อนาคตอาจจะได้แบ่งขายเหมือน Bitcoin นะครับ อาจจะเป็น1 drop นะครับ Ripple เนี่ย1 Ripple อาจจะแบ่งเป็น1ล้าน drop นะครับ1ล้าน drop จะประกอบเท่ากับ1 XRP นะครับ เนี่ย เราจะได้ซื้อแบบย่อยๆอย่างนั้นแหละนะ อนาคตนะ ตอนนี้ในเมื่อเรามีโอกาสซื้อแบบเต็มเหรียญได้แบบชิวๆเนี่ย ก็ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ เนี่ย แล้วมันมีเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นในสหรัฐเนี่ย มันค่อนข้างแย่นะครับ เนี่ย ดูดิ เนาะ เอาเข้าไปนะ นี่แหละนะครับ ตอนนี้ก็คือรอลุ้นกัน รอลุ้นกันนะ ล่าสุดนะครับ ทางด้านของ Vivo Power นะ Express นะครับ ได้ขยายธุรกิจนะครับ เข้าสู่ XRPL นะครับ ผ่าน Vivo Federation นะครับ Federation นะครับ โดยให้การสนับสนุนแอปพลิเคชัน Blockchain นะครับ ในโลกของความเป็นจริงนะครับ พร้อมทั้งถือหุ้นของ Ripple และ XRP นะ <laughs> Exposure นะครับ มันมีความเสี่ยงนะ <laughs> แหมมาหยอดกาวแล้วบอกว่าทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะครับ เนี่ย นั่นแหละ ก็มีหลายบริษัทครับ เริ่มเข้าเห็น เขาเรียกว่าอะไร เห็นความสำคัญนะครับของRipple แล้วนะครับ ยิ่งมีข่าวเรื่องของธนาคารเกิดขึ้นมาอีก ยิ่งไปใหญ่เลยครับ เขาบอกนะ ทางด้านของคุณอเมเลียว่าไงบ้าง Ripple คุณแบดแกลิงเฮาส์นะครับ คือ key is อะไรเนี่ย key into channel say signal <laughs> signal นะ make blue make ball อะไรนะนะ predict ปี 2026 ก็คิดไงก็คือปี 2026 แกเคยพูดไว้นะครับว่าปีหน้าเนี่ย XRP จะไปแตะ 10,000 ดอลนะครับ ก็เอาให้ถึงแล้วกันนะ ก็รอกันไปนะครับ อ่ะข่าวอัปเดตก็น่าจะประมาณนี้เพื่อนๆ คิดว่า 1 XRP มันจะไปเท่าไหร่นะ มันจะไปเท่าไหร่ ในปีหน้านะครับ มันจะหายสูงสุดเท่าไหร่นะครับ จะกี่ร้อยดอลหรือว่าเราจะได้จัด meeting กันจริงๆ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับสำ